ตรงเดินหาอย่างนี้หินมันเยอะ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ภาพที่เห็นนี่คือการหาหอยนะครับ เขาเรียกว่าหอยอู้นี่ครับมาดูนี่ก่อนแล้วกันอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นซากของเปลือกหอยนะครับ เยอะมากเลยครับนี่ครับเพื่อนๆครับโหภาพนี้หาดูยากนะ แต่มันจะเป็นเฉพาะช่วงที่ว่าหลังฤดูมรสุมที่ว่าคลื่นซัดในทะเลแรงนะฮะ เหมือนกับพวกลมว่าวอะไรเงี้ยนะ
ประมาณนี้
อ๋อนี่ครับโอ้นี่เขาเรียกหอยอะไรนะ
หอยเสียบครับผม
หอยเสียบนะ
อ่าฮะ
นี่ครับ
หาตามชายหาดได้เลยเนี่ย
อ๋อเนี่ยพี่เขาหาหอยเสียบอยู่นะครับแล้วพอดีไปเห็นไอ้เปลือกหอยเนี่ยโอ้โห
เนี่ย นะตัว
มันเยอะมาก
ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็มีนะ
มีหลายขนาดครับ
มีหลายขนาดเลย
ครับผม
ไอหอยไอเปลือกพวกนี้บอกที่ว่ามันจะกลายเป็นทรายต่อไปอ่ะเป็นทรายพวกเหมือนทรายเนี่ย
อ่าฮะเนี่ยไอ้พวกนี้จะมีเกล็ดปลาปนไง
อ๋อมีเกล็ดปลาด้วยเหรอ
ปนกับเปลือกหอยใช่
ปลาอะไรเอ่ยปลาใต้ทะเลที่มันตายเหรอหรือไงอ๋อเหรอ
อ่าฮะปลาในทะเลที่มันตายมันพัดขึ้นมาเนี่ย
อ๋อปลาใหญ่
ไอ้พวกเนี้ย ไอ้เนี่ยก้างปลาของเพเนี่ย
นะเหลือเชื่อเลย แสดงว่าในทะเลมันก็มีการตายเกิดขึ้นเยอะนะ
อือหือเยอะครับ
อ๋อใต้ทะเลเวลาขึ้นลมมรสุมนะฮะ
ใช่
แต่นี้ไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นคือตรงนี้เราจะมาดูการหาหอยนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่เขาจะชี้รูให้ดูหน่อยครับว่าเราจะดูยังไงเวลาเรามันจะมีหอยเสียบอยู่นะครับ
นี่นะครับแป๊บนึง
กำลังหาอยู่เห็นพี่ก็บอกว่ามันหายากนะฮะรูนี่ครับ <laughs> มันหายากฮะ
รูหอยนี่หายาก
แน่รูหอยนี่หายากครับ ไม่ใช่ทะลึ่งนะครับก็หอยจริงๆครับเป็นหอยเสียบนะฮะนี่ครับกำลังช่วยกันหาอยู่ฮะ อันนี้ไม่ใช่เหรอครับแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้รูปูครับ
รูปู
ปูลม
ปูลม โหแกรู้ไหมกระทั่งรูปูนะ
เนี่ยอันนี้น่าใช่แต่ไม่รู้มีตัวป่ะนะ
นิดเดียว นิดเดียวเนี่ยโอ้โห
แต่ไม่รู้ว่ามีตัวป่ะ
ช่างสังเกตนะฮะ
ไม่มี
ไม่มี
แสดงว่ารูหลอก
รูหลอกดูต่อไปครับ เราไม่มีอะไรทำกันฮะเรามาหาหอยกันครับ อ๋อนี่เปลือกมันประมาณนี้อันนี้ตายแล้วนะ
อ่ะฮะนั่นแหละเปลือกรูแบบนั้นครับ
ตายแล้ว
อันนี้ก็รูหนึ่งแต่ไม่รู้จะมีเปล่านะ
นี่รูหนึ่งนี่รูแค่นี้นี่แค่นี้
อ่าฮะใช่ครับ
แค่
เดี๋ยวจะเป็นหลอกอีกเนี่ย ไม่มี มันจะอยู่ไม่ลึก
อ๋อ อันนั้นผมดูเนี่ยนี่ก่อนนี่จะเป็นอย่างนี้นะหอยนะ ตัวนิดเดียวนะ ก็อยู่ว่างครับไม่มีอะไรทำก็มาหาหอยกันครับ พอได้ไปแล้วก็ไปทำอะไรเอ่ยไปดองเหรอ
ผัดก็ได้เลยครับผัดเหมือนหอยลายอ่ะ
อ๋อ ผัดมันหอยลายเลย
ครับผม
แต่เนื้อมันไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ครับเนื้อมันไม่เยอะ
เนื้อจะนิดเดียวแบบกินเล่นๆได้ครับ
เอาตรงนี้พวกไอ้
ไม่ใช่ โอ้ยเยอะมากเลยนะ
นี่มันเยอะ
เศษไอ้
เพราะว่าไอ้เศษใช่เศษ
ปะการังด้วยเหรอ
ปะการังด้วยแล้วก
ปะการังหอ็ย
เปลือกหอยที่ซัดตีกันมา เละ เยอะ
เยอะมากเลยโอ้ตกขาวโพลนตรงนู้นนะเต็มเลยเดี๋ยวผมเดินไปให้เพื่อนๆดูกัน
นู่น เพียบนั่นพวกนี้กากปลาพวกนี้เนี่ย
แต่ไม่ใช่ปลาที่ไม่ใช่ปลาที่แพใช่ไหมไม่ใช่นะเป็นในทะเลเลยนี่ครับมาดูครับ
พวกเกล็ดปลาก้างปลา ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นี่ครับให้เพื่อนๆดูนะฮะ <coughs> มันเยอะขนาดนี้ครับ อ่ะนี่นะ นี่เลย เนี่ยมีเปลือกหอยก้างปลา เปลือกหอยก้างปลาแล้วก็ เกล็ดปลา นะครับเยอะมากครับ เนี่ย ฟังเสียงดูครับ โอ้โหนี่จะไปทำปุ๋ยได้ป่ะไม่รู้เนี่ย มีกลิ่นหรือเปล่า มีกลิ่นนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันก็โดนน้ำทะเลล้างไปเยอะแล้วแหละนะครับ เนี่ยเยอะแยะหมดเลย เนี่ย อันนี้จะเป็นรูปูนะครับรูปู นี่ ตัวนี้ต่อไปจะเป็นส่วนหนึ่งของทรายนะผืนทรายนะครับนี่ครับก็จะย่อยสลายไปเรื่อยๆจนกลายเป็นทรายนะฮะ ครับ คล้ายๆกับพวก ฟอสซิลอะไรของมันนะครับซึ่งมันตายแล้วมันก็จะเน่าเปื่อยไปนะครับตรงนี้ครับ อันนี้เป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับของทางธรรมชาติของทะเลนะครับหาดบางเบิด ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับ กุ้งหอยปูปลานะครับมีหมดเลยนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวบางเบิดก็จะได้กินนะฮะพวก อาหารทะเลสดๆนะครับ อันนี้จะเป็นซากของหอยหวานนะครับนี่ครับก็แสดงว่าที่นี่มีหอยหวานอยู่นะครับนี่ครับ ผมเคยไปเห็นเขาดำด้านนู้นครับตรงโครงการสวนพระองค์ตรงเนินทรายแซนดูนู้นครับจะมีหอยหวานเยอะมากนะครับเขาจะดำ ลงไปใต้น้ำนะครับเราก็จะใช้ตะกั่วถ่วงนะฮะ เพื่อให้ตัวจมนะครับไม่งั้นตัวคนจะไม่จมจะลอยนะฮะก็ แล้วก็จะเอาหน้ากากสวมจมูกนะครับแล้วก็มีออกซิเจนปั่นนะครับแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับไปดำ หานะครับช่วงหน้าร้อนนะน้ำใสๆนะ จะงมแล้วก็เห็นตัวมันนะครับสำหรับหอยพวกนี้นะฮะ
ไม่ค่อยมีตัวแล้ว หายาก
คือจริงๆแล้วเรามองไม่เห็นรูมันมากกว่าใช่ไหม
อือฮึ
คือมันมืดค่ำแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะมองไม่เห็นรูมัน
ครับผม เพราะว่าเจอคลื่นช่วงเนี้ยมันซัดทรายลงมาเยอะเลย ทีนี้มองรู้ยาก
ปกติพี่หาเก่งอยู่นะผมเห็น แฟนเขาก็หาเก่งครับ
อ่าฮะ แฟนลงมาประจำ
ใช่ใช่
ทีนี้มองยากซะแล้ว
มองยากนะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับคลิปสั้นๆให้เพื่อนดูอีกสักทีครับนี่ครับห
นี่ครับ คุณเรียกหอยเสียบ
อยเสียบนะหอยเสียบ หอยเสียบที่ว่าดองในขวดโหลที่แม่กองเดียวกันหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะแบบเดียวกันนะ
อ่าฮะใช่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  แบบเดียวกันแบบเดียวกัน
ดองในขวดโหลไปทำความสะอาดนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม